สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Gun Testing ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงไปดูกันเลย เพราะผมก็ไม่เคยเล่น คุ้นๆแฮะ อาฟูตานุมฟอแต่หน้าปกแมปก็ค่อนข้างดีอยู่ไหนดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะครับรอโหลดก่อนทุกคน แมปได้อยู่นะ อุ้ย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 อ๋อ สู้กัน โอเค รู้แล้ว ทุกการเกิดใหม่เราจะได้ปืนใหม่ อู้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เกมนี้ได้อยู่นะ เอื้อเอื้อเอื้อ ตายเฉย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย อันนี้ลูกสไน อันนี้ปืนคู่ อย่างแรกคือสไนอะเล่นดี เราหาคนก่อนเลย อย่างแรกสไนสไนสายสอยทุกคนจำไว้ สไนสายสอย ตุ้ยหนึ่งเห็นไหมสไนมันโกงอย่างนี้ นับไรปืนคู่ลุยตูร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 ู โคตรยากเลยเกมเนี้ย เสียดายไม่มีแบบอันเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะฮะ เคปมือนี่นี่แหละดี ฟูตานูโฟซิโซโนจิ ฟูตานูโฟซิโซโนจิเกเกมนี้เขาทำดี ฟูตานูโฟซิโซโนจิ ตาเก็ตแคทติ้ง แป๊บเดียวก็กระสุนหมดละ เฮ้ยปืนโกงนะเนี่ย ฟูตานูโฟซิโซโนจิ แบบ reload เราต้อง reload กระสุนทุกการใช้ กดปืนอย่างอย่างรัว แต่อย่าไปซ่า ระยะไกลนะปืนกลอะ ยิ่งปืนกลเบาอย่าไปซ่าระยะไกลเด็ดขาดปืนกลเบา ยกเว้นคุณจะใส่ scope แบบ รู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  เฮ้ย แป๊บนึงทุกคน นี่ reload ดีมาก เกมนี้ เกมนี้ มีการ reload แล้วก็มีกระสุนออกด้วยเห็นไหม อย่างแรกเลยคือวิ่งก่อนเอาฟูตานุฟอซิโซนะที่ อ่ะผมสาธิตให้ดูแล้วเห็นไหมปืนกล สั้นมันระยะไกลไม่ค่อยเก่งเห็นไหม เพราะมันแรงดีดเสียดแรงดีดเยอะเกิน เออเว้นจะใช้ปืนพกแล้วก็สอย แต่ผมจะฆ่าตัวตายเพราะปืนน่าเบื่อ อาฟูตานุฟอซิโซนะที่ มัน reload อัตโนมัติ ชึบอาฟูตานุฟอซิโซนะที่ อาฟูตานุฟอซิโซนะที่อากาศ เอาตก ไม่ปืนสุดโกง ตุย มาดูซิผมจะได้ปืนอะไร อาฟูตานุฟอซิโซนะที่ปืนอะไรอะ เฮ้ยปืนค่อนข้างโกง อุ๊อุ๊อุ๊ไม่ใช่ปืนกลแฮะอ๋อใช่ใช่ใช่มันคือปืน ปืนสงครามโลก แต่นี่สไนอันนี้ปืนคู่ เอาปืนคู่ไปเล่น ยกเว้นเราจะใช้สไนอย่างนี้ แต่สไนค่อนข้างกากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาฟูตานุฟอซิโซนะที่อาก็ไม่ดี ต้องกดคลิกเอาถ้าเกิดเป็นแบบปืนพก เออ โดนยิงจากไหนอ่ะ คือแบบมัน มันต้องดูปืนเราด้วยว่าปืนเราเป็นปืนแบบแรงแรงหรือเร็วหรืออะไร ปุ๊บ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 ปีมูนันโนปุ๊บปีมูนัน อาฟูตานูฟอซิโซนตี โคตรมัน แต่ปืนพกก็ใช้ได้นะ อาฟูตานูฟอซิโซนตีอากาเบเร อืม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  อืมอืมอืมชุบ ชุบปาปีมูนันโนด้านด้านหลัง ชุบปาปีมูนันโน ปัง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  เอื้อ ปืนเขากลจริงๆอ่ะปืนแบบปืนแบบ เลย นี่ไอโซเฮ้ยสวยแล้วปืนปืนโกง ปืนโกงอยู่ในมือต้องอย่างนี้ต้องนี่นี่เออ ปืนกลไม่ใช่จะโหดนะทุกคนต้องปืนกลแรงและเราก็เสียปืนกลแรงมาแล้วหนึ่งปืน เฮ้ยอู้อย่างแรงเลย แรงจริงปืนนี้ แรงจริงไม่ได้ไม่ได้โม้ด้วย เอาไว้เอาไว้ใช้สอย โคตรหลกโกน โคตรปืนโกน นี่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 แรงจริง แรงจริงแบบไม่สนลูกใคร โอ้เก็บหิวได้มีมีหิว เอาตะลุงพ่อโซนี่คือปืนกลเมื่อเราไปเล่นระยะไกลมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็สู้อะไรเขาไม่ได้เลย อาฟูตานุฟอโซนตีอากาบะเรอุ้ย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  ไม่จริงเฮ้โอ้โหโดนลุมดักทางทางสอง แย่มาก แย่มาก เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ เค งั้นเหรอ โอ้โห เอ เค เอ เค สอย เคาะ เอ เค ต้องเคาะอย่างเดียว เอ เค ไม่เน้นสอยเน้นเคาะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โทษที เอ เค เน้นเคาะอย่างเดียว เอ เค เล่นล่าง เอ เค เล่นล่างมา เอ เค เคาะ เอ เค ใช้เคาะอย่างเดียว เคาะเคาะอุ แรงดีดไม่ค่อยเยอะนะ นี่เดี๋ยวนะปืนนี้ อู้ย ดูสภาพปืนแล้วก็รู้เลยว่าปืนอะไร อาพุตานุฟอซิโซนตีเอกาบัน ไม่ติ้งเอกไม่อา รูตีเอก ต้องรีบขึ้นแล้วก็รีบประจำการด้วยสไนสุดโกง อาพุตานุฟอซิโซนตี ผมจะหาเล็งคน เฮ้ยเห็นนั่นใช่ไหม อาพุตานุฟอซิโซนตีเขาบังอาจแต่งตัวเป็นแมวแบบผม สองนุดตุยสองนัดตุย ไม่ไหวละเอาปืนพกไปลุยเลย ชุบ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 ปึ๊บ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 ปืนพกลุยปืนพกลุย อาพุตานุฟอซิโซนตี เบคอนใช่ไหมไป แตก อุ้ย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 อาฟเตอร์นูนฟอร์โซนตีกาเปอร์ ไม่ตกไม่ใครยิงอ่ะ เขาทำดีนะเนี่ยเกมนี้ support ได้ support ได้ เล่นเอ้ย เอ เค ออก เอ เค ออกเพราะฉะนั้นต้องสอย ตรงนี้ดิ ตรงนี้ดิ ตรงนี้ดิตรงนี้ดิอืมอืมอืมโคตรมัน อาฟูตานูฟอซิโซโนติอากาเป็น ไม่ อืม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  มาดูวิธีจบคลิปกัน อาฟูตานูฟอซิโซ มา ปืนสุดท้าย นั่นก็คืออาฟูตานูฟอซิโซนอติ โอเคจบเลยละกันไม่ไหวแล้วปืนกากเกิน โอ้โหเกิน โอเคมามามาจบคลิปจริงๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าไปใช้ระยะไกลในปืนนะเนี่ยสวัสดีครับ